Hmm, hmm, yeah. Oh, oh. Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at the crowd and street, listen to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, have I got a clue? Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Oh, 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 oh. Standing on a mountain high, looking at the moon through a clear blue sky. I should go and see some friend, but they don't really comprehend. Don't need talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna sing. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, have I got a clue? Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We only here today. Love is now or never.
Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Take me to your heart. Take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. It's easy. Take me to your heart.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลง Take Me to Your Heart นะครับผม
ผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆวง Michael Learns to Rock และค่ายเพลงด้วยนะครับ ที่สร้างผลงานดีๆ ให้กับคนบนโลกนี้ได้ฟังนะครับผม
และทุกท่านที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็น้องเกมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับผม อย่าลืมกดติดตามให้เราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครัับเพราะแต่จอร์จพร้อมที่จะไปตะลุยความเผ็ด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 ไหมจ๊ะ
บ อืมมันก็ไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่หรอก มันน่าจะแบบ ก็ไม่ขนาดเท่าไหร่หรอก ไปเลยไป
เอางั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไป
ไป
งั้นไปตะลุยกันเลยครับ
ไปเลย ไม่น่าเผ็ดมากหรอก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของเราแล้วนะครับผม
นี่วัตถุดิบที่เราเพิ่งไปซื้อมาจากตลาดนะครับนี่ มี ไส้กรอกนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายเนาะ
ไส้กรอก
แต่เราจ่ายเขา
ไส้กรอก
ก็ไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา
นะฮะลูกชิ้น แล้วก็มีไข่ครับมีไข่
อ่าลองคุกกี้นะ
นะ
นี่ก็จะเป็นมาม่า
มาม่าเผ็ด
อันนี้คือมาม่าเผ็ดแบบธรรมดานะครับ
และนี่คือมาม่าเผ็ดคูณสอง
ใส่ อันนี้คือมาม่าเผ็ดคูณสองนะครับผม
นะครับผม นี่
นะ
เขาไม่ได้จ่ายนะครับอ่า
ให้แต่เราจ่ายเขา
ไม่ได้จ่าย
ต่อไปแครอทนะครับแครอทไม่แครอท
เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แครอทนะ นี่แครอท
นี่นี่นะครับ
เพื่อ
แล้วก็ มะนาวนะครับ
เมาฮะมะนาวนะครับ
เรียงไว้ข้างหน้าเลย
นี่มะนาวยี่ห้อยี่สิบบาทนะครับ
ต่อไป ต้นหอมนะครับ
เหม็นนะครับ ฉุนนะครับนะ
อ๋อโอเคโอเคต่อไป ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือฟัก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 นะครับ
ฟักอะไรพี่
ฟักทอง
ไหนพี่ลองพูดนี้เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
กี่รอบ
อ่าสัก ไปเรื่อยๆเลยเร็วๆอ่ะ
เช้าฟาดฝักผักเย็นฟาดฟักผัด
เอา โอ้เช้าจัง พี่เกมดูพี่เกมเขาเช้าฟาดผัดฟัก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 ผัด
มารู้ละ
นี่
เช้าฟาดผัดฟักผัดฟักผัดผัด
เออมา และเราก็เตรียมอาหารหมดแล้วนะครับผมงั้นเรามาทำอาหารกันดีกว่าเพราะช่วงนี้คือช่วงครัวเราไป นะเริ่มไป เร็ว ไป มา เร็วมา สองข้อไข่ แม่ลงไป
อ่ายังไงยังไง
กินไป สองเกียร์แล้วตะกร้อเกียร์ เกียร์
เอาพูดพูดต่อไป
เกียร์ล่ะ
สามสาม
สามโอเคได้ไปไปที่สองไปที่สองไป ที่สาม ไป เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่ตั้งกระทะรอให้นะและในที่สุดนะครับเราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับไส้กรอกนะครับ มะนาวนะครับเอาได้ชิมซิว่ามะนาวก่อนเปรี้ยวไหม
อะไรอะไร
บอกรสชาติคนดูด้วยสิ
อร่อย
นี่ก็ลูกชิ้นปลานะครับ อันนี้ก็เรียกอันนี้ต้นหอมกับผักชีนะครับ อันนี้ก็คือแครอทนะครับส่วนอันนี้นะครับฟัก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 ทองนะครับผม
ครับผม
และเดี๋ยวเราจะมาตัด
อันนี้ใส่เก็บ
บะหมี่เสร็จนะ
เอาไว้ไหน
เอาไว้ที่ใส่ไข่นี่แหละนี่ไง
เอานี่
อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะตัดมาม่าเผ็ดนะครับใส่ลงไปในน้ำที่ผมเพิ่ง ต้มเอาไว้นะครับ โอ้ตัวใจผมมาก
นี่ฟอง
โอเค
นี่ฟองขึ้นแล้ว
นี่เราใส่กันก่อนเลย ครับครับครับ
พี่เกมใส่ลงไปแล้วนะนี่เดี๋ยวเจอผมไข่เจียวตีลังกาเซอร์ไพรส์นะครับ มา ใส่ ลงไป โอ้ ใส่ลงไปลงมาลงมาลงมามาเออนี่เออ
เอาเอาเอาอันนี้ก็ได้
อันนี้นี่นี่มาเอ๊ะ คั่วไหม
เอาไข่ลงได้แล้วกระทะไหม้แล้ว
เอ๊ะคั่วแค่ไปใส่ไข่ ลงไป นี่ ใส่ลงไป นี่ไงใส่ลงไป นี่แหละไข่ อืมเช็ดมือหน่อย เร็วรีบแยกรีบแยกเร็ว
โอ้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 
นี่สองสามนี่รอรอเร็ว
เดี๋ยวพี่เอาจานให้พี่เอาจานให้
เมื่อไรจะเดือดวะเมื่อไรจะเสร็จเนี่ย ขอบคุณนะขอบคุณนะเร็วเร็วเร็วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมนั่นแหละเร็วเร็วเร็วเอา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 ไปไปไปเอา
โอ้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  โอ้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  โอ้ แล้วมันจะสุกไหมอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ไปรอ รอไป เอ๊ะเมื่อไรจะเดือด
รอ มันเดือดแล้วมันสุกแล้ว
ไม่เมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะสุก เนี่ยกันจะได้แล้วกันจะได้แล้ว
โอ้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 พริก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 
รอนิดนึง พริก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 
เผ็ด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 
กระเทียม
อะไรพริกพริกตีลังกาตีลังกาดูดูเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ขึ้นละ
เดี๋ยวจะโดนจะโดนจะโดน
เอาไปสามสอง
ก็ดู เอ้ เอ้
เย้
กินเลยกินเลยเอ้
ไม่ได้
เอ้
นี่
เอ้
ไข่พับเลย นี่
ปิดแก๊สปิดแก๊ส
กลายเป็นนี่ไข่พับ
โอ้โห
อืมพับสวยงาม เอ๊ะ
ตะแกรงตะแกรงไม่มีตะแกรง
แกงตะแตง จานจานจาน
นู่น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 
เอ้า
โรยหน้าโรยหน้าโรยหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ต้องอย่างนี้ดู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 ว่าเป็นวิธีการ
เออ อืมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไป
กิน
เดี๋ยว
อะไร
ลืม
ลืมซอสที่สุดไม่จะเผ็ดได้ไง
เสร็จแล้วไป
กินเลยกินเลยกินเลยไป
มา ไม่ใช่
ได้ยังไง
แกะก่อน
อ๋อ
แล้วจะใส่เครื่องปรุงก่อนแล้วจะใส่ของก่อนทำไมวะแล้วก็ต้องมาคนโอ้ยเนาะ
เออมันเผ็ดคูณสอง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาใส่ใส่ ใส่ใส่
ใจไป เอ๊ะแกะ
แกะแล้ว
เอาเลย
เห็นไหม
เอ๊ะยิบ
เพิ่มความแบบเป็นต้มยำ
ขี้แตกเลย
มือออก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 
นี่
เพิ่มความต้มยำ ซีดซีดซีด
นี่บีบ นี่บีบ บีบบีบบีบมะนาว
หมดแล้วหมดแล้วตอนนั้นบีบหมดแล้ว
ไม่ไม่บีบ
มันจะขมมันจะขม
ใส่เข้าไป ไป นี่ใส่พริกทอด นี่แล้วค่อยคนทีหลัง
อันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะ
นี่พริกทอดแล้วมีกากหมูด้วย นี่
อืม
คน
ไม่ได้พูด
เคี้ยวสีฟันหัก
เฮ้ย
นี่ อือ ไหน
เจ้ากากหมูน่าจะอร่อย เออ
เดี๋ยวใส่คน
เร็ว อะไรคนนะ
มาใส่ เขาไปเขา ภูเขาสิ
เอาจานออกสิ
ก็ภูเขาล้างจานนั่นแหละ
ไม่ได้จาน
ก็เอาออกเองสิ
แล้วที่จะเอาใส่เข้าไปทำไม
ไม่รู้
ออก
เละหมด ครูเขาสิมันจะกิน
ในที่สุดนะครับ ผมก็ทำมาม่าเผ็ดเกาหลีเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม และนี่คือไข่เจียวตีลังกาของผม โอ้ นี่ เป็นไงโอ้
โอ้โห
เออ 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 เออผ่านหมดเลยนะ งั้นเราไปพักฟังเพลงกันเลยดีกว่าว่าแต่เพลงอะไรพี่เอ็ม
เพลงแทนบ๋อยอะของพี่อะไรของโคที่ไหน
อ๋อโอมาลงกระโปงปงอะไรนะ โอเค อืม
งั้นจอร์จจอร์จจอร์จไปนั่งรอพี่เลยเดี๋ยวพี่จะเป็นบอย
ได้ได้ได้ ไป
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังฟังเพลงพักฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับใจเลย
ไปเลย แทนโอเค
ยังเดี๋ยวพี่ intro ก่อน
สาม
พี่ intro ก่อน ขึ้นเลยนะ
เอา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  แทนเอาอย่าง
เอา
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความหว่าเหว
เหงาจังอ่ะ
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
เฮ้ยมั่วแล้ว
สาวๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า คิไต๊คิไต๊วอนในคิโมจินะ หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยเห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปใครใครดวงตาของเธอจะงามหยดแต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ เธอมาทำให้ใจฉันสะลึม ทำให้ใจผมแทบจะละลายหาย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 แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
ที่ไหนวะ
แทนชงกาแฟ ด้วยความหว่าเหว
เหงาจังอ่ะ
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
เฮ้ยมั่วเล่า
สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าคือขโมยกึม คุณเช้าเบียร์แล้วนะเจอไหลเวลาที่เราได้พบเจอพี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทางหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวลนะความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ชนคนนะคำว่ารักที่พี่ให้ไปมันหวานจนน้ำตาลไอเลยเทียนก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา อยากให้คาเฟ่นี่มีแค่เพียงสองเราไม่ต้องเหงา เพราะเธอมีแทนบอย แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
ที่ไหนวะ
แทนชงกาแฟ ด้วยความหว่าเว
เหงาจังอ่ะ
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
เฮ้ยมั่วเล่า
สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาชิชิเป้ เขาเป็นตะเปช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 เขาเหนียวสำเดียวเขาบุ๋มเขาลงจงเขาเหนียวสำบรุงกระจุงน้ำพลังนำเขาตุยเขามีกระแสคาริกแอะแอะมันตะคุยเขามาคาราคามูราคามู เขาเหนียวสำเดียวสำบึ้มเขาเหนียวงะหมุยงะหมุยคำฟึง เธอมันโคสมัยสมัยจะเลี้ยวอยากจะเข้าไปใครใครถึงว่าชวนไปเกิมเกิม
เออ
แต่นั้นเนี่ยตามไปดึมดึมหุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึมตอนในเธอแรกฉันนั้นสะบึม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  เหมือนกับผิดแทนไว้ แทนชงกาแฟ เพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามาและบอกว่า
ว่า
เฮ้ย อันนี้จะพูด
ไม่เอาไม่ไม่คำจะพูดไหม
อันนี้จะปรุชอันนี้จะปรัชอันนี้จะพุดอัตพุดอัตพุดอัพุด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  อันนี้จะพุดเอาใหม่อันนี้จะพุดอันนี้จะปรัชอันนี้จะปรุด
บ๊ายบายครับ
ก็จบกันไปนะครับกับเพลงแทนบ๋อยของ พวกเพื่อนพี่ๆโอปงกะลงปง ปงปงอะไรสักอย่างนี่แหละครับก็ก็คนที่ร้องเพลงแทนบ๋อยนั่นแหละครับ
ก็เจ้าเด่นเกมก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆวงเอ้ยพี่ๆอะไรปงปงวงปงนะสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับก็ขอบคุณที่สร้างผลงานดีๆมาให้
เพื่อน นั่นแหละครับ
เราได้รับฟังและ
เพลงนี้แกะยากมากครับ นะครับ
ครับเซ่จอร์จหิวยังหิวยัง
โหรออะไรพี่ เดี๋ยวผมไปนั่งรอบอยมาเสิร์ฟดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย
อ่า
ไปตะลุยกินกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ในที่สุดบอยมันก็มาแล้วครับเนี่ย
ไปให้เดี๋ยวพี่ปิดตัวก่อน
เอ๊ะ ไข่เจียว นี่ไข่เจียว มาซ่อมไปถ้วยมา นี่เอาไป อ่านี่พี่เกม
ว่า
ผมมีเพื่อนมาด้วยเนี่ย ไอ้ฮัน มานี่ดิ มาชิมมาม่าเผ็ดกับไข่เจียวหน่อยมา
มากินไข่เจียวก่อน
ประตูปิดประตู
ไหนกินไข่เจียวอ่ะ
มาชิมไข่เจียวกันนะ ไข่เจียวอร่อยป่ะกินดิ
เยอะเลยไม่เป็นไร
เยอะเลย นั่นแหละกินเข้าไป
อร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยปะ
อร่อยมันเป็นงานว่ะ
มันตกพื้นไปแล้ว
มันเป็นงานว่ะคนเนี้ย
ว่าอร่อย มันตกพื้นหนักหัวไปแล้วนะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ตกยังไม่ตก
อันนี้ไม่ได้ตกอันนี้กินอร่อย เหียเจ็บจ้าดิ
นี่ไอตัวเล็ก
อืม ไข่เจียวไข่เจียว อืม อร่อย
ดับเผ็ด
รู้ไหมใครทำ ไปวันน้ำตอนนี้ อืมอร่อย
ไม่ได้มันคือ challenge
มากินน้ำ
มีสองอย่าง ไข่เจียวแก้เผ็ดได้ ตัวไข่เจียวลงไปได้ ไม่ได้จริง
เดี๋ยวดี
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ทำอะไรขับแป้ง ห้ามไปห้ามไป ห้ามหนี ได้เอาอีกคนหนึ่งไหม ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมจอร์จเดี๋ยวบอกให้เป็นแก
ไม่เป็น อ่ะ ได้แล้ว
เอาวันนี้ขอตัวไปกินก่อนขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับแล้วพบกันนั่นเลยนะครับ
มาเร็ว เร็วเร็ว
แม่แม่แม่ความจริงก็คือความจริงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ Jose&Game น้องทั้งสองคน ถึงกับร้องไห้หาแม่กันเลยเหรอ ก็บอกแล้วว่ามันเผ็ดมันเผ็ดเกาหลีคูณสองเลยนะ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ทานเผ็ดไม่ได้นะเนอขอแนะนำอย่าทำตาม Jose&Game ตะลุย and มิวสิคนะครับ เพราะมันเผ็ดเกินมันเผ็ดเกินเอาเอาเอาเป็นว่าทุกวันที่สิบห้าและสามสิบของทุกเดือนทุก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 เดือนนั่นแหละเรามาเจอกันใหม่แต่ก่อนจากกันวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยกันทุกคนนะครับอ๋อขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนด้วยตอนนี้นะเนอต้องขอตัวไปดูแลน้องสองสองคนก่อน Jose&Game เป็นยังไงกันบ้างไปดูกันก่อนนะครับแม่แม่แม่ความจริงก็คือความจริงบายบาย
เออพี่เกมรู้ไหมทำไมฝนถึงตก
ว่ะ ก็ช่วงนี้มันหน้าฝนนะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ฝนมันไม่อ่านหนังสือไงมันเลยตก ตาม ตลกไหมตลกใช่ไหม
แหม ตลกตลกตลกอ่ะ
อ่ะตลกครับครับอ่ะขำแล้วเออ
อาขามก็อย่าลืมต้องช้ำชันจิ ช้ำช้ำชัน
ซ้ำ
ช้ำชัน
เออนั่นแหละเออ
นี่ต้องช้ำชัน
ซ้ำชั้นเออ
โอเค
โอ้ย ฮ่าฮ่า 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 สิบนิ้ว พนม แล้วก้ม ลงกราบ สวัสดีครับและนี่นะครับคืออาหารที่เราเตรียมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงครัวลั่นบ้าน มารู้ว่าหมดแล้ว เอ๊ะ
เลยหน้าเลยหน้าเลยหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ต้องอย่างนี้ดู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 เป็นวิธีการ
เออ อืมเสร็จแล้ว
แล้ว
ไอ้
กินในที่สุดนะครับผมก็ทำมาม่าเผ็ดเกาหลีเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับผมนี่และนี่คือไข่เจียวตีลังกาของผม โอ้ นี่ เป็นไงเออ
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เออ
โอ้โห เอาพอพอพอ
เออเออขาดหมดเลยนะ
ในที่สุดนะครับผมก็ทำมาม่าเผ็ดสำเร็จแล้วนะครับผม
ครับผมนี่ครับและนี่คือไข่เจียว ตีลังกาของผมนั่นเอง นี่
เออ
โอ้จอร์จมันยอดมาก
ตีลังกาครับ
ตีลังกาด้วยครับ นี่ งั้นเราไป โอ้ย ออกมาเลยอร่อยไหม
แอบกินแอบกิน
อร่อยปะอร่อยปะกินดิ อืม อืม
ไข่เจียวครับไข่เจียว
อืม
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ทำอะไรทาแป้ง ห้ามไปห้ามไป ห้ามหนี
แล้วก็มาเจอกันเทปหน้าแล้วกันครับเอามาอันบอลห้าห้าสี่สามสองห้าสี่สามสองเอาไป
พูดยังไม่ได้เลยว่าเสียปากอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไปก่อนนะครับไปพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว เดินทางหน้านะขอตัวไปกินน้ำก่อนนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
และนี่คือไข่เจียว ตีลังกาของผมนั่นเอง นี่
ตีลังกาครับ
ตีลังกาด้วย นี่ งั้นเราไป โอ้ย ออกมาเลย
มาแล้ว
Goodbye.